มองส่องไปทางนี้นะ ไม่เห็นลูกเลยนะ ใบปกคลุมหมดเลย แต่พอไปใต้ต้นนี่นะ60 70มีให้เห็นทั้งนั้นเลยครับ
นี่
ซึ่งลูกใจว่าเบรกปุ๊บไม่ต้องเต้ง
เหมือนทุเรียนทำใบเลย
อันนี้พันดูใบ
พันดูใบ แต่ก็พอเข้ามาใต้ต้นปุ๊บอ๋อ
ของผมต้น400
โห ลูกเขาบอกให้แบกหมดเลย
70-80นี่
ใช่
80ว่า
ดูจากอายุใบกับอายุลูกนี่คือดอกมาแบบ ใบอ่อนมาตอนแบบ ดอกบานหางแย้ครับไข่นกไข่ไก่อย่างนั้นเลย
ออกยอดยังไงมันก็ไม่ร่วง
ไม่ร่วงครับโอ้ใบดีขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องใบอ่อนแต่ที่ให้เห็นก็คือในคุณสมบัติเราเอาไว้เยอะขนาดนี้ใบก็ยังเขียวยังสดวันนี้เราอยู่กันวันที่ 19 มิถุนา 2568 นะครับ เราอยู่บนพื้นที่ของอำเภอนาสารเนาะ ฝนมาช่ำๆอยู่แล้ว ถอยหลังจากลูกนี้ไปก็ประมาณ 60 วันเนาะเราก็จะเจอฝนกันตั้งแต่ ปลายเมษาเลย
ครับผม
เนาะบานผ่าฝนแน่ๆ
ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดเลย แล้วฝนหนักๆช่ำๆนะครับอยู่ได้ นะครับ ยังมีจังหวะการขยาย แต่อาจจะแบบเรื่องของการแต่งอาจจะไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่ นั่นแหละจะมีเรื่องของการรักษาสมดุลกับช่วงจังหวะการเติมอะไรเนี้ยอย่ามีทริคให้นิดๆหน่อยๆอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ไปคุยกันตรงโจทย์แม้จากที่ดูคลิปในเพจ
ครับ
นะ
ได้ครับ
ไม่โกหกไม่จกตา
ขอแค่ใช้ต่อเนื่องติดตามได้ค่ะ
<laughs> ขอแค่ใช้ต่อเนื่อง
มันมั่นใจครับ
ข้อดีของพี่กล้วยคือพี่ถามบ่อย
ครับผม
เนาะทักถามบ่อยถ่ายรูปให้ดูบ่อยนะครับขอคำปรึกษาบ่อยๆโจทย์มันก็เลยได้แต่บางแปลงเอาไปใช้พ่นเอง 3-4 รอบโอ้ไม่เห็นจะดีเลยมันไม่ใช่อะไม่ใช่ยาวิเศษขนาดนั้นนะไบโอแมกพลัส
มันต้องมีความมั่นใจ
นะครับ มันต้องมีความมั่นใจมีความต่อเนื่องนะครับในการใช้นะครับบางแปลงอะลองอันนี้ยี่ห้อนั้น2รอบยี่ห้อนั้น3รอบ แล้วก็ทั้งหมด
เพราะว่าปีนี้
ไม่ดีเลย
แบ่งเขาผมไปจ่าย ปีนึงรู้ทำปีนี้แกทำ
ลูกชายก็ซื้อมาแต่ผม
รู้ไม่เชื่อเลยว่า
เก็บไว้ก่อน
เว้นปีนี้
อืม อืม
เสียแล้ว
ไว้ในโรงทั้งนั้น
เชื่อเลย
ใช่ครับ
ผมฉีดตัวนี้
เขาเป็นอาจารย์พี่เรา
เชื่อว่าวันปัจจุบันนี้ลูกชายก็ต้องเชื่อแล้วล่ะเพราะว่า
ครับ
ต้นไม้มันเป็นตัวตอบเนาะเขาเรียกว่าพืชไม่โกหกเนาะให้อะไรไปพืชมันจะบ่งบอกได้หมดเลย
เพราะว่า เพราะผมจะไม่กดยอดนะ
ไม่กดอยู่แล้วครับเพราะว่ายอดออกมาใบกลางใหญ่สวยหมดเลย
ผมปล่อยให้เลยผมจะดูว่ามันผ่านไหม
มันผ่านไหมเนาะ
ผ่าน
ใช่ยังไงผ่านแล้วล่ะครับ
บาน
เนี่ย
ผมทดลองมา ปีหญิงเลยปีเละยก
ผมไปปรึกษา
ยก
พี่วิรัตนี่เข้าจบปี3แล้วก็กำลังจะขึ้นปี4
พี่ราช
ปีแรก
ผ่านเนี่ย
ไม่บอกใครไม่กล้าแนะนำใคร
สวยจริงๆอ่ะชอบในความที่ใบมันวิบวับวิบวับแม้กระทั่งแบกลูก
ใบ
70-80 ลูกนี้
ถึงใบดีแบบนี้โลมันก็ช่วย
ไม่มีอาการโทรมให้เห็นเลยนะ
ถ้าไม่ใช่ใบโอใบไม่ใหญ่แบบนี้หรอก
ใช่ ไข่นกไข่ไก่แทงใบอ่อนแหลมๆออกมาเลยละแปลงนี้ล่ะเพราะว่าเทียบจากใบข้างหน้าเรามันก็จะบ่งบอกเนาะจากใบข้างหน้ากับผลมันอ้างอิงกันถึงได้อยู่แล้วแต่ข้อที่ทำให้พี่อยู่ได้คือมันไม่ร่วงอ่ะ
ผลผลิตปีแรกใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่รุ่นเดียวกับของผมมันนี่กี่ปีของคุณ
ปุ๊บครับ
6 ปี
อ๋ออย่างเกว่าของผม
ทุกๆยอดของเราเนี่ย
มันต้องนี่ได้อยู่นะมันอยู่ไม่ได้
ใหญ่ยาวมาหมดเลยแม้กระทั่งแขวนลูกนะครับ
เออมันจะมาได้
แต่อันนี้เกือบแก่ก็อยู่ประมาณสัก40กว่าวันใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้40กว่าวันถ้าถอยหลังไป 40กว่าวันลูกของพี่ก็อยู่ประมาณไข่นกไข่ไก่
นี่เมืองของผมเลย
ครับผม
ได้ไหมอ่อนไข่นกไข่ไก่
ครับ
นี่เมืองของผมเลย
ร่วงไหม
ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ไม่ไปยืมกับพวกมัน
นั่นแหละ
ใบ
บอกมันซื้อให้
สวย
ใบสวยเลยอะแล้วใหญ่ด้วยนะใหญ่ยาวเยอะ
ที่เข้าบ้านนาสารมาทุกแปลงดกสวยทุกแปลงค่ะที่ใช้ไบโอแมกพลัสนะ ไม่ได้เลือกเข้าบางแปลงแต่คือถ้าลูกค้าเปิดใจใช้คือสวยทุกแปลงค่ะ
เยอะเยอะเยอะ
และความแบกของพี่นะ
เนี่ย
6 ภูลูกนี้6 ภู
ครับผม
แล้วก็ ไม่เห็นเบี้ยวเลยนะมันยังเบ่งอีกครับ
ไม่เต็มที่ดีนะ60 วันจะได้นะพี่
จ่ายได้จ่ายได้แล้ว
นะ
เก่งแล้วค่ะสำหรับมือใหม่
ผลกลมสวยหนามหยีจริงอย่างพี่วิราชบอกเลยเหมือน
แต่
AI เพราะหนามมันละเอียดยิบเหมือน AI ทำเลย
หน้านี่คือลองมาหลายยี่ห้อแล้วใช่ไหมคะ
มั่วอยู่ เอาหมดอีก
หมด
ลองมาทุกศาสตร์ละ
มั่วอยู่หลายปีแล้ว ผมคิดว่า
ก่อนใช้ไบโอคือได้แค่1 ตัน
จาก1 ตันต้องเป็น10 ตันให้แล้วล่ะ
ปีนี้คือกระโดดมา10 เท่า
ตอนนี้กี่ลูกเนี่ย
หลายบุญ
ไม่ได้นับ
หลายก็ยัง70 80 70
ไม่ต้องหนักก็ได้กับเจ็บหัว
เจ็บหัว
หมาเกิน
70
ที่เดินมาเลยนะโอ้ที่เดินมาต้นเนี้ยไม่ได้ชอบแค่ความดกอย่างเดียวครับ ใบไม่ตกใบไม่ถอดนะครับต้นยังแข็งแรงอยู่
ครับ
เนาะหลังตัดนี่คือไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของความโทรมโอ้โห
มาเราวัน
ไม่มีทรงเสียเลยนะ
ตอนนี้อย่างเคลเอง
อย่างนิดเดียว
เอ้ยเดียวนี่
นี่ลูกเยอะ
ให้ดูนะ
ครับ
นี่นะครับ
ประมาณนี้
ผนังเซลล์เปลือกผิวเปลือกนะ
ครับเร็ว
มีแค่ครึ่งเดียวนะ
ครับ
ข้างนี้ไม่มีแล้วนะแต่ก็นี่
60 กว่า
นี่เริ่มแล้ว
ให้ดูการแตกตัวของเซลล์เนี่ยท่อของเราแต่ก่อนมันแห้งมานิ่งนี่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้มันเริ่มหุ้มมาแล้วเริ่มหุ้มเนื้อมาแล้ว
จะฉีดเป็น ตามเปลนี้เลย
มุก
ค่ะ
ถ่ายดูเลยมันเอเอยไหมเนี่ย
ของแท้นะคะบางคนเห็นคลิปยังบอกว่ารูปแต่ง
เอเอยไหมนี่เอเอยไหมนี่
เหมือน
นี่
AI ตัดต่อภาพเลยไหมมันดกๆอย่างนี้เพราะว่ามันปั้นทรงเหมือน AI หนามก็ละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ
แล้ว
ลูกก็
มันแน่น
เรียงมาสวยหมดเลย
มันแน่น
จังหวะการเบ่งปุ๊บหนามแบบนี้แหละมันสามารถที่จะทำให้ลูกของพี่แบบมันกลมสวยกันครับ
จริง
อันนี้เรายังเพิ่มเริ่มต้นของการขยายผลเนาะเดี๋ยวไปดูของถ้าจะเห็นก็แปลงใกล้ๆจะตัดอย่างของพี่วิราชแล้วก็โซนหมู่3เลยเนาะ จะเห็นได้เลยว่าเหมือนใครเอาลูกฟุตบอลไปแขวนข้างบนน่ะกลมไปหมดเลยเข้ามาดูในแปลงจริงได้นะครับนี่ทุเรียนทำใบครับ แต่มีลูกใต้ต้นเต็มเลย มองไกลๆใครก็ว่าทุเรียนทำใบ ต้นนี้คือจะโค่นแล้วอะ
เป็นชาเลยนี่
นี่
เอไม่มีเปลือกก็จริงแต่ต้นชาเลยเนื้ออย่างข้าว
เปลือกไม่มีเลย
ไม่พุก
เปลือกไม่มีเลยครับรอบต้นเลยนะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบต้นนะคะ
นี่เหลือแค่คืบเดียว
ครับ นิดเดียว
ฝ่ามือเดียว
นี่ฝ่าเหลือแค่ฝ่ามือเดียวที่ยังเป็น เนื้อที่มันสมบูรณ์นะนี่
ครับผม
แล้วก็พ่นไปของพี่ใช้มาก็เกือบปีเนาะเนื้อมันที่มันประสานขึ้นมาเนี่ย และดูบนลูกบนต้นนะ มีผนังเซลล์ท่อน้ำเลี้ยงอยู่คืบเดียว แล้วก็กลมสวยด้วยพี่ เหมือนเอาลูกฟุตบอลไปแขวนอยู่เลยอะ